ในเช้าวันนี้พระเจ้าจะทรงเสริมกำลังของเราขึ้นใหม่เมื่อเราเข้ามารอคอยพระเจ้าเอเมนไหมคะพี่น้องให้เราเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่ พระองค์เป็นความช่วยเหลือของเราเป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะเป็นดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะเป็นดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้ งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย พระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะเป็นดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย เอเมน แม้ว่าจะล้มลงสักกี่ครั้ง เราจะวิ่งไปถึงเส้นชัยเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นดุจดังลมใต้ปีกของเรานั่นเองนะคะพี่น้อง ในเช้าวันนี้ ให้บรรยายถึงความดีของพระเจ้าบรรยายยังไงก็บรรยายไม่หมดนะคะ กระดาษบนโลกนี้ยังเขียนไม่พอเลยนะคะน้ำหมึกจะไปเขียนบนกระดาษก็ยังไม่พอ เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนดี ให้เราร้องถึงความดีของพระเจ้าด้วยกันพี่น้อง ข้ารักพระองค์ โอ้พระเมตตาไม่มีสิ้นสุด ทุกวันเวลา ข้าอาศัยอยู่ในพระหัตถ์ ตั้งแต่วินาทีที่ข้าตื่น จนข้าล้มตัวลงนอน ข้าจะรอ ถึงความดีของพระองค์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะรอ ถึงความดีของพระองค์ เมื่อข้าฟังคำ พระองค์ทรงนำข้าให้พ้นภัย ขึ้นไร้แสงไฟ พระองค์ทรงเคียงกายของข้า พระองค์ทรงเป็นพระบิดา ทรงเป็นสหายของข้า ข้าได้อยู่ ในพระเมตตาพระองค์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไปข้ายอมวางชีวิตให้เป็นตามพระทัยคือมอบให้ทุกทุกสิ่ง ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไปคือยอมวางทุกสิ่งให้เป็นตามพระทัยคือมอบให้ทุกทุกสิ่ง ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ โอ้ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ ข้าจะร้อง ถึงความดีของพระองค์ ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น ฉันจะร้อง โอ้ฉันจะร้อง ฉันจะร้องถึงความรัก ฉันจะร้อง เพราะฉันจะร้อง ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป พระเจ้าลูกจะร้องถึงความรักของพระองค์ตลอดทั้งชีวิตของลูก เพราะความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิจนิรันดร์ ในเช้านี้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรัก ที่สดใหม่ พระเมตตาที่เป็นดุจดังของใหม่ในทุกเวลาเช้า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารแห่งชีวิต ถ้อยคำ ที่พระองค์ทรงมอบไปให้กับเราทุกคน เราขอน้อมรับ ด้วยใจเชื่อฟังด้วยความไว้วางใจ เราขอบคุณพระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมนค่ะพี่น้องเรามอบเวลาต่อไปนะคะให้กับช่วงเวลาแห่งพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันค่ะ